ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวร้อนระอุในโลกโซเชียลฮะสำหรับสองคนดังที่คอยช่วยสังคมนะคุณผู้ชมก็คือคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งแล้วก็คุณกันจอมพลังต้องบอกว่าสิ่งที่คุณกันจอมพลังออกมาโพสต์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชม เรียกว่าฮือฮาและได้รับความสนใจเนี่ยจากโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากเพราะสิ่งที่คุณกันโพสต์เนี่ยเหมือนเป็นการเตือนไปที่คนบางคนนะฮะบอกว่า อย่าคิดที่จะเปิดศึกผมหรือว่าจะมาดิสเครดิตผมและแน่นอนว่าต่อมาต่อเวลาในต่อมาเนี่ยคุณผู้ชมคุณกันก็มีการโพสต์ต่อบอกเลยฮะระบุชื่อชัดเจนว่าคือคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งที่มีการพูดคุยแชทลับหลังซึ่งคุณกันก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคืออย่ามาลับหลังผมผมไม่โอเคซึ่งแน่นอนว่าพอคุณกันจอมพลังเนี่ยโพสต์ไปคุณผู้ชม มันเป็นประเด็นเลยเนื่องจากว่าโลกโซเชียลก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งยังถูกจับตามองจากสังคมอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมแม้เธอเนี่ยจะมีการช่วยสังคมต่างๆนานาแน่นอนว่าเรื่องราวในอดีตก็ยังมีคอมเมนต์พูดถึงว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงสรุปแล้วเนี่ยคดีของคุณต้นอ้อที่เป็นคดีส่วนตัวเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว ก็ยังไม่มีคำตอบที่มันชัดเจนจนล่าสุดคุณกันออกมาเปิดศึกครั้งนี้เรียกว่าโอ้โหแน่นอนว่าโจทย์เก่าโจทย์ใหม่เนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเดี๋ยวเราไปบอกกันอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มมาจากโพสต์แรกของคุณกันจอมพลังนะฮะที่มีการโพสต์บอกว่า เนี่ยหลายคนแนะนำนะ ให้ผมเนี่ยเคลียร์โพสต์นี้เพราะไม่รู้ว่าคนคนนี้ ไปพูดดิสกับผมเนี่ยกับใครบ้าง ผมควรปกป้องตัวเองเพราะอาจจะมีคนที่เข้าใจผมผิด ได้ว่าเป็นผมเนี่ยรู้จักกับใครแล้วต้องช่วยใครปกปิดสิ่งไม่ดี ผมอยากบอกว่าผมรู้จักกับท่านอธิบดีเนี่ยหลายท่านและหลายหน่วยงานทุกคนที่เคยทำงานกับผมจะทราบดีว่าผมจะไม่เปลี่ยนดำให้เป็นขาวและเน้นแก้ปัญหาเนี่ยในให้เคสบางเรื่องที่จะทำให้องค์กรเนี่ยเสียหายรุนแรงผมก็ทำหลังบ้านเพราะการที่ผมเนี่ยช่วยคนผมเอา connection ที่มีมาช่วยตาสีตาสาไม่ได้มาเป็นศัตรูกับหน่วยงานเพราะสุดท้าย ผมก็ต้องใช้อำนาจของหน่วยงานช่วยคนอยู่ดีส่วนคุณกับผมเราไม่ได้สนิทกันไม่ได้สุงสิงกันไม่ได้ทำงานด้วยกันคุณควรพูดจาให้เกียรติคนอื่นวันที่คุณโดนทนายเล่นคุณก็ยังโทรมาขอโทษผมที่เคยพูดไม่ดีและตอนนั้นก็ไม่ซ้ำเติมคุณเห็นแชทนี้บอกตรงๆรู้สึกแย่เคสมีเยอะแยะทำแบบนี้เพื่ออะไรอันนี้ผมสอนนะการที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนคือการเติบโตด้วยการไม่เหยียบคนอื่นขึ้นไปซึ่งแน่นอนว่าโพสต์นี้พอมันเผยแพร่ออกไปเนี่ยคุณผู้ชม มันก็ถูกพูดถึงว่า คุณกันจอมพลังเนี่ย โพสต์ถึงใครซึ่งในเวลาต่อมาคุณกันก็โพสต์ชัดเจนเลยฮะบอกว่า ต้นอ้อ มีคนเปิดแชทที่คุณดิสผมลับหลังทั้งที่คุณไม่ได้สนิทกับผมไม่เคยทำงานกับผมคุณบอกว่าผมสนิทกับอธิบดีพมผมเลยไม่ลงมาเล่นเองแต่ผมทำเคสจนจบไม่คิดหรอกว่าจะทำให้คนเข้าใจผิดผม จริงๆรู้สึกเฉยๆตอนโดนเล่นผมก็ไม่เคยซ้ำหรือเคยโทรมาขอโทษผมพูดเรื่องลับหลัง รอบหนึ่งแต่เห็นแชทลับหลังเป็นแบบนี้ตาสว่างเลยครับ คือสรุปอย่างนี้นะคุณผู้ชมก็คือ คุณกันเนี่ย เหมือนจะไปทำเคสเคสหนึ่งทิ้งไว้เกี่ยวกับพมเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะทำเคสเนี่ยทับกับคุณต้นอ้อหรือเปล่าพอคุณต้นอ้อติดต่อไปเหมือนว่าประมาณว่าเอ้ยเคสนี้เนี่ย กันเขาไม่ทำหรอกเพราะเขาเนี่ยรู้จักกับอธิบดีพมเดี๋ยวต้นอ้อเนี่ยจะทำเองซึ่งทีนี้มันมีแชทกันคุณผู้ชมคือแชทที่คุณกันเปิดตอนแรกเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการคุยเหมือนเป็นคำพูด เป็นของคุณต้นอ้อนั่นแหละก็คือเป็นแชทที่คุณกันโพสนะก็บอกว่า ไม่ต้องสนใจอธิบดี กันเขาสนิทกับพมเขาเลยไม่ลงมาเล่นเอง พี่พาลุยเองอีกหนุกอีกพวกหน่วยงานรัฐเนี่ยตัวดีปกปิดกันดีนักซึ่งทีนี้คุณผู้ชมเราก็ไปเจอในคอมเมนต์นะฮะ อันเนี้ยเป็นเพจต้องบอกว่าโอ้โหหากไปดูนะคุณผู้ชมแน่นอนว่า เพจของเธอเนี่ยออยสีและผองเผือกเนี่ย คือเปิดศึกกับคนต้นอ้อมาอย่างยาวนานนะและปัจจุบันก็ยังมีการเปิดศึกอยู่ซึ่งแน่นอนว่ามีการโพสต์เนี่ย โจมตีไปที่คุณต้นอ้อเนี่ยบ่อยครั้งซึ่งล่าสุดเนี่ยเพจออยสีและผองเผือกได้มีการเปิดแชทฉบับเต็มๆนะฮะ ก็คือ เป็นน้องคนหนึ่งนะฮะน้องกอเนี่ยคุณผู้ชมก็คือคุณต้นอ้อมีการแชทไปบอกว่าน้องกอ ท่านขอคุยกับน้องกอค่ะ น้องกอก็ตอบบอกว่า กอคุยอยู่ คุณต้นอ้อก็ตอบว่าเค รอพวกพี่ไปถึงก่อนนะจะพาไปแจ้งความ ท่านปลัดฝากมูลนิธิดูแลกออยู่คุยเสร็จแล้วให้โทรหาพี่ด้วย คนที่ชื่อกอก็บอกว่าขอบคุณมากนะคะได้ค่ะคุณต้นอ้อก็บอกต่อว่า สะดวกรับสายพี่หน่อยนะ น้องคนนี้ก็บอกค่ะค่ะจนมันมีแชทที่เป็นประเด็นที่คุณกันเนี่ยแคปมานะคุณผู้ชม ก็มีการบอกเหมือนที่ผมบอกไปก็คือไม่ต้องสนใจอธิบดี กันเขาสนิทกับพมเขาเลยไม่ลงมาเล่นเอง บอกกอพี่พาลุยเองอีพวกหน่วยงานรัฐนี่ตัวดีปกปิดกันดีนักซึ่งมันเป็นประเด็นเลยคุณผู้ชมก็คือ เหมือนต้องการจะสื่อว่าเคสเนี้ยคุณกันรู้จักอธิบดีก็เลยไม่ลงมาทำเองเดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาลุยนี่ก็คือ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและแน่นอนว่าโอ้โหมันเป็นประเด็นลุกลามใหญ่โตฮะคุณผู้ชมเพราะกับสิ่งที่คุณกันเนี่ยมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมแล้วก็ต้องบอกว่า คนที่เคยมีประเด็นกับคุณต้นอ้อก็มีการมาคอมเมนต์นะฮะก็คือนายแม่ปุ๊กกี้ปั้นสวยเนี่ยก็มีการออกมาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าพี่ส่งใจให้น้องกันเสมอยืนข้างเสมอค่ะ อย่าสนใจอีนี่ค่ะมันทำร้ายทุกคนใส่ร้ายทุกคนที่มันไม่ชอบ คุณกันก็ตอบนะบอกว่าพอเห็นแชทเข้าใจเลยครับ แม่ปุ๊กกี้ก็ตอบต่อว่าเราพี่น้องกันเป็นแล้วไม่หายคุณกันก็ตอบต่อว่าอย่าดิสและอย่าคิดเป็นศัตรูกับผมผมเตือนด้วยความหวังดีอันนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของคุณกันจอมพลังและก็คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งจริงๆเนี่ยคุณกันก็เน้นย้ำอีกนะในคอมเมนต์บอกว่าจริงๆเนี่ยรู้สึกเฉยๆตอนโดนเล่นเนี่ยผมก็ไม่เคยซ้ำเคยโทรมาขอโทษผมเนี่ยเรื่องพูดลับหลังผมรอบนึงแต่เห็นแชทลับหลังเนี่ยเป็นแบบนี้ตาสว่างเลยครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้โอ้โหน่าติดตามนะคุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่าจริงๆแล้วหากจะพูดกันตรงๆเนี่ย คือคุณต้นอ้อกับคุณกันจอมพลังเนี่ย ก็เหมือนมีการทำเคสเนี่ยในลักษณะที่คล้ายๆกันก็คือมีการไปช่วยเหลือเนี่ยตาสีตาสาชาวบ้านตาดำๆที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมพอคุณต้นอ้อพอคุณกันเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือกันก็แน่นอนว่าก็คดีก็โด่งดังขึ้นคดีเนี่ยก็คืบหน้ามากขึ้น ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชมสดๆร้อนๆคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงฮะกรณีที่คุณกันจอมพลังเนี่ยมีการออกมาพูดถึงหรือว่าพาดพิงในการเรื่องดิสเครดิตที่เป็นแชทนะคุณผู้ชมโดยคุณต้นอ้อเนี่ยบอกแบบนี้นะฮะว่าอ้อขอชี้แจงประเด็นที่มีแชทอ้อเนี่ยกล่าวถึงกันจอมพลังจากกรณีที่รับเคสทับกันโดยแชทดังกล่าวเนี่ยเป็นการพูดคุยของอ้อกับผู้เสียหายเคสหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายเด็กในศูนย์ของรัฐตั้งแต่ปี สองห้าหกหก ตอนนั้นเนี่ยอ้อทำงานอยู่ที่มูลนิธิวินวินในระหว่างที่อ้อทำเคสดังกล่าวอ้อไม่ได้มีการประสานงานเนี่ยร่วมกันกับทางกันจอมพลังเพราะทำงานกันคนละ part ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐและระหว่างที่อ้อเนี่ยจะทำเคสนี้มีผู้ใหญ่โทรมาสั่งให้อ้อหยุดไม่ให้เล่นเรื่องนี้เพราะจะกระทบภาพลักษณ์ของหน่วยงานรัฐซึ่งเราไม่ยอมซึ่งกันจอมพลังทำงานด้านนี้มาก่อนอ้อและด้วยตอนนั้นอ้อเพิ่งเข้าวงการในการในการทำงานด้านนี้ด้วยความอ่อนประสบการณ์จึงทำให้อ้อเข้าใจกันจอมพลังแบบผิดๆและได้พิมพ์ข้อความดังกล่าวลงไปโดยไม่ได้คำนึงถึงผลที่จะตามมาแชทดังกล่าวเป็นแชทส่วนตัวอ้อไม่เคยนำไปเผยแพร่ที่ไหนแต่อ้อเนี่ย ไม่เข้าใจว่าคนที่เอาเรื่องเก่าตั้งแต่ปี สองห้าหกหก มาพูดอีกครั้งมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือไม่อ้อไม่ได้มีเจตนาจะทำให้กันจอมพลังเสียหายในสายตาสาธารณชนเป็นอย่างกว้างแต่อย่างใดเพราะอ้อและกันเคยพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวและปรับความเข้าใจกันมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว อ้อต้องขออภัยมาณที่นี้หากข้อความดังกล่าวทำให้กันจอมพลังรู้สึกเสียหายหรือไม่สบายใจซึ่งคุณต้นอ้อเนี่ยคุณผู้ชมก็มีการ เปิดแชทชัดเจนนะฮะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมคุณต้นอ้อนะคุณผู้ชม ก็มีการบอกว่าแชทดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ซึ่งก็เป็นแชทเก่าเมื่อราวๆเกือบสองปีที่แล้วนะคุณผู้ชมก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าจริงๆแล้วเนี่ยสังคมหรือว่ากระแสส่วนใหญ่ก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยคุยกันเพราะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนเนี่ยมาโดยตลอดก็รอติดตามมาต่อฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ